มีลุ้น อั้มพัชราภา รูปคู่นักธุรกิจหนุ่มทายาทพันล้านหลังชาวเน็ตแห่ส่อง ทำเอาหลายคนถึงกับตามส่องหลังจากที่ช่วงวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเมื่อซุปตาอั้มพัชราภาได้มีภาพถ่ายคู่กับหนุ่มหลามหอบคนหนึ่งในอินสตาแกรมจนหลายคนถึงกับแอบเชียร์และตามส่องว่าหนุ่มคนนี้เป็นใครกันซึ่งหนุ่มคนนี้ชื่อว่านินชนิน เตรัตนชัยนักธุรกิจทายาทพันล้านผู้นำเข้าอุปกรณ์ไฟฟ้าในอุตสาหกรรมและเป็นเจ้าของโรงแรมดังในพัทยา โดยทางด้านของแฟนเพจ Facebook อั้มพัชราภาชัยเชื้อออุ้มพัชราภาแฟนคลับได้มีการเฉลยสถานะของทั้งคู่ไว้แล้วว่ามีคนถามเข้ามาเยอะว่าหนุ่มข้างพี่อ้ำคนนี้เป็นใครเป็นเพื่อนในกลุ่มเฉยๆนะคุณนินชนิน เตรัตนชัยนักธุรกิจหนุ่มทายาทพันล้าน ผู้นำเข้าอุปกรณ์ไฟฟ้าในอุตสาหกรรม และเป็นเจ้าของโรงแรมดังในพัทยานั่นเอง เป็นเพื่อนกันในกลุ่มเรียกว่าเปอร์เซ็นต์ลุ้นอาจจะยากแต่หลังจากที่หนุ่มคนนี้โพสต์รูปก็ยังมีคนที่รู้จักเข้ามาคอมเมนต์แซวกันเยอะเลยเช่นยังไงยังไงอะยังไงกริวะอัปเดตอาการปัจจุบันด้วยค่ะเฮียแฟนใหม่พี่อ้ำมหารอคะน่ารักทั้งคู่เลยแน่ๆยังไงยังไงจิ้นน่ารักคร่าน่ารักมากค่ะกรี๊ดไหนเล่ามาสิตอนนี้แฟนคลับเชียร์หนักมาครับเหมาะสมกันมากงุยน่ารักติดตามเลยถ้าเป็นแฟนใหม่น้องอ้ำคือเหมาะสมมากสวยหล่อเป็นกัลยาณมิตรให้พี่อ้ำนะคะว่ามาแอบดูหายห่วงและดูมินิมอนดีค่ะได้ธรรมดานี้แหละน่ารักสุด